มามุมของชาติมหาอำนาจที่พยายามจะเข้ามามีส่วนร่วมทั้งสหรัฐแล้วก็จีนนะฮะผมเริ่มสหรัฐก่อนก็แล้วกันนะครับเราจะเห็นข่าวที่ออกมาจากทางโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งสหรัฐเขาก็มีเสียงปฏิเสธอะไรมาเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าเอาตามข่าวเลยเนี่ยมีข่าวว่าทรัมป์เนี่ยโอ้โหอยากจะให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยมาเซ็นกันนะข้อตกลงสันติภาพในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่มาเลเซียนะฮะแล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้ภาพอันนี้ตามข่าวเขาว่านะฮะเนี่ยจะได้โนเบลสันติภาพอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ ท่าทีของสหรัฐอาเสโนงก่อนบ้างมองยังไงกับเรื่องไทยกัมพูชา
คือต้องเข้าใจว่าไทยกัมพูชาเนี่ยอาจจะเป็นแค่เม็ดทรายสองเม็ดอยู่ในหาดทรายนะคุณจะไปคิดเขาจะรู้จักเรามากขนาดนั้น
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยก็มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคเราเป็นจุดภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญอยู่
ครับ
เราก็ต้องมองว่าจะเอายังไง ซึ่งก็จะคู่คี่กับจีนจะเอายังไงกันอยู่
อืม
แม้ว่าทางทำจะบอกว่ากัมพูชานี่สู้กับอาร์เมเนียนะ
ครับ
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
<laughs> แต่ส่วนไทยสู้กับอาเซอร์ไบจาน
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องมองก็คือว่า ใช้โอกาสเนี่ยที่ทำเขาเขี่ยลูกมาแล้วหรือว่าลูกลอยมากลางอากาศเรามีหน้าที่ต้อง เสียบเข้าโก
ครับ
การเสียบเข้าโกคือบังคับวิถีให้ฮุนเซนต้องอยู่ในกรอบสันติภาพนี้ ซึ่งทำอย่างเขาอยากเซ็นใช่ไหม
อ่าฮะ
ดังนั้นเราก็เสนอกรอบสันติภาพ ซึ่ง ท่านอนุทินพูดเมื่อวานเขาบอกว่าต้องมี
ครับ
preliminary
ครับ
คือมีอะไรก่อนหน้านั้น
อืม
ซึ่งไม่ใช่สี่ข้อที่เป็นตกลง จี บี ซี นะมันเล็กไป
แต่วันนี้คุณอนุทินย้ำว่าสี่ข้อนั้น
ไอ้นั่นมันเล็กไป
ถูกไหมฮะอ่า
คิดให้หมดหนองจงหนองจานไหม MOU สี่สามไหมสี่สี่ไหม
อ๋อ
ไปจัดการให้หมด
คือคือเสโหน่งมองว่าสี่ข้อที่คุณอนุทินย้ำวันนี้ที่บอกว่าร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดถอนอาวุธหนักปราบสเก็ตมันน้อยไปมันไม่ครอบคลุมถูกไหมฮะ
เอาง่ายๆนะเอาเฉพาะเรื่องข้อแรกนะ
อ่า ครับ
เรื่องอาวุธหนักนะ
อ่า
แล้วยังอาวุธที่ที่ที่ไม่หนักคือกำลังยังอยู่ไหมยังอยู่เนี่ย
อ่าใช่
ปืนรถถังรถเถิงแล้วยังอยู่เนี่ย
ครับ
คุณพูดอาวุธหนักก็คือปืนใหญ่ ก็จรวดไอ้
อื ม
ลำกล้องใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณก็ต้องบอกว่าเวลาเท่าไหร่คุณต้องเขียนไปเลยเป็นแพ็กเกจเลย
อ่า
ไอ้เนี่ยคุณมาขยายความว่าวันวอ บวกหนึ่งอ่ะไอ้นี่ออกปืนใหญ่รถจรวดออกบวกสามรถถังออกยันก็ออกไอ้ที่มาจุดอันนั้นแล้วมาสตาร์ทเครื่องมีแต่ควันขโมงเนี่ยนะแล้ววิ่งไม่ออกเนี่ยนะให้คุณลากไปเมื่อไหร่
ครับ อ่า
กำหนดเวลาให้เป๊ะแล้วชวนต่างชาติมาเลยทำเป็นไลฟ์สด
อื
ชวนต่างชาติชวนต่างชาติมาดูนะแล้วก็เปิดแล้วใครๆก็ตามดูแล้วพวกนักข่าวชอบเราดูว่าเวลาเนี้ยเกิดจริงไหมกัมพูชาย้ายจริงไหมไทยย้ายจริงไหมต้องย้ายพร้อมกันเพราะว่ากัมพูชาเขาจะเขาอยากชนะเขาจะบอกให้ไทยย้ายก่อนแล้วเขาจะย้ายตาม
ม ครับ อืม
เราต้องไม่ให้ครับไอ้มุกนี้ต้องไม่ให้เอาให้เข็ดให้ย้ายพร้อมกัน
ครับ อืมอืม
ตามเวลานี้ถ้าไม่ได้คุณโดน
คือเอาง่ายๆไอ้สี่ข้อเนี่ยมันมันยังไม่ครอบคลุมแล้วก็ไม่ละเอียดพอ
ใช่
ถูกไหมฮะ
มันมีหลายเรื่องที่เขาลืมไป เอ็ม โอ ยู ล่ะไอ้ทำไง
อื
จริงไหม
ม
อ่าแล้วไอ้ตรงที่มันมีคนที่เข้ามาเนี่ยนะมันไม่ได้พูดถึงคนที่เข้ามาในพื้นที่นะ
ครับครับ
ไอ้ที่เคยลุกล้ำจนกระทั่งมันมีเรื่องเนี่ยมันมีสามสี่ที่เนี่ย
อืม
เขียนลงไปเลย
ครับ
พื้นที่ไหนวงไปแบบพื้นที่นี้ต้องไม่มีคนอยู่บอกไปเลยออกไปให้พ้น
ครับ
ห่างไปกี่กิโลว่ากันไปเขียนให้หมด เพราะว่ามันจะทำให้คนไทยปลอดภัยไงเพราะถ้าคุณยังอยู่ใกล้เขตแดนไทยคนไทยไม่ปลอดภัย พอออกไปหมดเสร็จปั๊บเราถึงจะยอมโอเค
ครับ
แล้วก็จบมีการตกลงสันติภาพได้
อืม
จบด้วยการเปิดด่าน
อืม
ง่ายๆ
ถามมุมพลเอกรังสีบ้างฮะ มองในเรื่องทรัมป์ฮะเนี่ย
คือแบบนี้เราต้องยอมรับว่าภูมิรัฐศาสตร์โลกตรงนี้มันแบ่งเป็นมหาอำนาจสองขั้ว
ครับ
การที่ทรัมป์เข้ามาเนี่ยคือทรัมป์ต้องการมีบทบาทในชาติอาเซียน เพราะว่าชาติอาเซียนเป็นประตูเข้าไปสู่การปิดล้อมจีน
ครับ
นะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าการที่คุณอนุทินเนี่ยเสนอสี่ข้อขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการปฏิเสธอย่างนิ่มนวลของไทย
อืม อ๋อ
คือไม่ต้องการให้ทรัมป์เข้ามาเป็นตัวกลาง
อ๋อ อันนี้ในมุมพลเอกรังสีคือเป็นการปฏิเสธอย่างนิ่มนวล
คนคิดให้คุณอนุทินน่ะฉลาดมากทางด้านต่างประเทศ
อ่า อ่ะ ขยายความหน่อยฮะ อ่ะ
ก็ไอ้สี่ข้อเนี่ยเขาเชื่อว่า
ไม่เอา
ไม่ทำหรอกไอ้กัมพูชามันมันไม่มี
อ๋อ กัมพูชาไม่เอาอยู่แล้ว
ถูกเพราะมันมันเสียเปรียบเราหมดเลยอ่ะเพราะตอนนี้หัวใจของฮุนเซนคือต้องการให้เราเปิดด่าน
อืม ครับ
การที่ไปล็อบบี้ทำมาให้มาเจอเรื่องนี้
อืม
สุดท้ายบนโต๊ะเจรจาผมเชื่อต้องมีการเปิดด่าน
อืม
คือเซ็นสัญญาแต่ต้องเปิดด่าน
คือ คือ อ่ะ เป้าหมายหลักของกัมพูชาคืออยากเปิดด่าน
ถูกแต่ถามว่าทำไมสหรัฐถึงเข้ามายุ่งกับเราสองรอบละ
ครับ ครับ
ตั้งแต่หยุดยิงวันที่ยี่สิบแปด
อืม
ไอ้ไอ้หยุดยิงอ่ะใช่ไหมได้สี่วันแล้วนี่งวดนี้มาเลยเพราะอะไรกัมพูชาเสียเปรียบเรา
ครับ อืม
ตอนที่ลบกันสี่วันมันก็เสียเปรียบเราทำถึงต้องโทรมาให้หยุดยิงเอาวันนี้มันก็เสียเปรียบเราเพราะเศรษฐกิจมันกำลังจะพัง
ครับ
แต่ถามว่าจะทำยังไงในเมื่อเขมรเนี่ยมาเลยล็อบบี้
อืม
ทำเราเราไม่ได้ล็อบบี้แน่ๆทำมารอบเนี้ย
<chuckles> ครับ
ก็มีอย่างเดียวคุณอนุทินยื่นเงื่อนไขสี่ข้อไป
อืม
เพื่อไม่ให้ทำเข้ามายุ่งแล้วทำก็รู้ถ้าทางการทูตนะการที่เรายื่นเงื่อนไขเนี้ยสหรัฐเองก็อ่านออกว่า
อืม อ๋อ
เราปฏิเสธที่ไม่ให้ทำมาเป็นตัวกลาง
อืม ครับ งั้น งั้นแปลว่าพลเอกรังสีอ่านเกมยังไงในช่วงเนี้ยการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่มาเลเซียว่า เอ่อ เดี๋ยวคุณอนุทินเจอกับฮุนมาเน็ต มันจะมีอะไรมีประเด็นอะไรไหมฮะ
คือแบบนี้ฮะทางการทูตกับการการทูตไอ้โปรโตคอลก็โปรโตคอล
ครับ
operation ก็ operation ก็คือยุทธวิธีก็ยุทธวิธี
ครับ
คือวันนี้เรามีอย่างเดียวคือว่าถ้าเราไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายที่บ้านหนองจานได้
ครับ
เรื่องบ่อนที่ล้ำเขตแดนคุณไม่ต้องพูดถึง
อืม
เรื่องไอ้ที่ปราสาทคนงคนาที่มีปัญหาอยู่ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เพราะนั้นมันต้องทำเป็นโมเดล
อืม
แล้วการที่ผมยืนยันว่าเราต้องรื้อสิ่งปลูกสร้างเหตุผลผมคือผมคืออะไรถ้าคุณไม่รื้อมันกลับมาเดี๋ยวอีกให้คุณจับออกไปมันกลับมา
อืม ครับ
สองเนี่ยถ้าคุณรื้อเนี่ยมันจะเป็นโมเดลให้คนกัมพูชาเห็นว่าถ้าเข้ามาลุกล้ำเราอีกเนี่ยเราจะโดนรื้อนี้ซึ่งมันจะไม่ทำ
ครับ
มันบอกไม่คุ้ม
อืม
นะทั้งที่มันรู้ว่าบุกรุกดินแดนเรานะครับ
อืม
แล้วอันเนี้ยผมผมต้องขอเน้นนิดนึงนะว่าวันนี้ภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยมหาอำนาจทางจีนขั้วจีนกับขั้วสหรัฐเนี่ย มันเริ่มเห็นภาพชัดๆขึ้นเรื่อยๆว่ายังไงคนคุยกันยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องมีสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้
ครับ อืม
คือเราไม่ควรจะเอามหาอำนาจมายุ่งกับเราแล้วก็อย่าให้ตั้งฐานทัพเป็นอันขาดไม่ว่าใครทั้งนั้น
ครับ อืม
นะเพราะวันนี้อาวุธยุทธศาสตร์ที่จะตัดสินแพ้ชนะในการมีสงครามครั้งใหม่เนี่ย
ครับ
คือจรวด
ครับ
ซึ่งมันแม่นแล้วเราไม่มีไม่มีความสามารถเราจะป้องกันได้
อืม
ส่วนกัมพูชาไอ้ผู้นำมาไอ้ฮุนเซนตัดสินใจไงก็ถือเป็นชะตากรรมกับความซวยของคนของกัมพูชาไป
ครับ อืม
แต่เราต้องมีการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ให้ได้ครับ
อืม ๆ ๆ
แต่ถ้าคุณพลาดนะถ้าถ้าทำมาอย่างเดียวเดียวๆนะ จะถูกบีบให้เปิดด่าน
อ๋อ อันนี้คือเสโหน่งอ่านเกมว่าถ้าสมมุติ อันนี้สมมุตินะ
ถ้าเราถ้าเราไม่ทำอะไรนะ
อ่า แล้วปล่อยให้ทรัมป์มาเนี่ย
แล้วแล้วแล้วทรัมป์มาได้นะ เขาจะขอเปิดด่านอย่างเดียวเพราะเขาจะถือว่าประเทศใหญ่ต้องเอื้อต่อประเทศเล็ก
โอ้
เราจะไม่ได้เลยเลย
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งนั่นแปลว่าการประชุม อาเซียนที่มาเลเซียเนี่ย
มีความเสี่ยงถ้าทำเราทำทำดื้อจะมาคุณจะทำไงประเทศไทยจะสู้ได้เหรอ
โอ้ อย่างนี้ท่าทีคุณอนุทินจะต้องทำยังไงฮะเนี่ย
ผมอาจจะต่างจากท่านราศีนิดนึงนะครับท่านราศีบอกว่าเขาคงไม่มาคงปฏิเสธผมเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณจะเสนอสิ่งที่เป็นแนวทางสันติภาพที่ค่อนข้างเห็นได้ชัด
อ่า ครับ อืม ครับ
ว่าทำยังไงที่เป็นประเพณีสากลน่ะ
อืม
แล้วก็บอกทำจนมันปฏิเสธไม่ได้เมื่อเขาปฏิเสธไม่ได้เขาก็จำเป็นต้องเดินตามเทอมเราเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไปจบที่ว่าเข้าสู่สันติภาพใช่ไหมซึ่งเขาอยากเซ็น
ครับ อืม อืม
เราก็ต้องเสนอไป
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาถ้าสมมุติมันตอน option เนี่ยที่ว่าโอเคบอกสี่ข้อไปแล้วเขาจะเห็นว่าปฏิเสธเขาย่อมไม่มาอันนั้นเป็นข้อดีไป
อ่าอ่าอ่า
เราก็คุยไปไม่ว่าอะไร
ถ้าเขาไม่มา
แต่ถ้าเกิดมาแล้วก็ยุ่งเลยนะถ้าเกิดมีแค่สี่ข้อนี้ซึ่งมันยังไม่ชัดเนี่ยมันไม่ valid ไง
อืม
มันไม่เห็นตัวอย่างว่ามันจะจบยังไง
อืม อืมอืม
เราต้องเขียนให้จบแล้วหรือยังไงสุดเนี่ยเมื่อเสนอไปละเอียดมากพอแล้วทำเห็นว่ากัมพูชาเสียเปรียบสมมติอยากจะเข้าข้างนะเขาก็ไม่มาจริงไหม
ครับ อืม
ถ้าเขาเห็นว่าโอเคไทยเสนออย่างดีเยี่ยมเลย
ครับ
แล้วก็กัมพูชาเสียเปรียบเขาอยากเข้าข้างกัมพูชานะเขาก็จะไม่มาแต่ทรัมป์ต้องมาเพราะว่าเขาจะได้การเซ็นเขาอยากได้การเซ็นไงเราก็เสนอให้ดีแล้วก็ฟังดูแล้วแหมมันแหมฟังดูมันมันน่าทำจริงๆใครๆก็อยากจะทำแล้วทำไมกัมพูชาไม่ทำเราก็เสนอไป
อืม ครับ อา ๆ ๆ อืม ๆ ๆ ๆ ทีนี้นอกเหนือจากทรัมป์ จีนฮะ จีนเองก็ โอ้โห ผมเห็น เอ่อ เพจสถานทูตของ
กัมพูชาจีนในกัมพูชาใช่ไหม
ของจีนในกัมพูชา โอ้โห คือโพสต์ในทำนองที่คนไทยรู้สึกไม่สบายใจนะฮะ
อืม
นะฮะ คุณผู้ชม คือแปลออกมาเนี่ย ประมาณว่าจีนเนี่ยสนับสนุนกัมพูชาอย่างมั่นคงในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติความมั่นคง และผลประโยชน์ด้านการพัฒนา และจะเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ในการพัฒนาของกัมพูชาเสมอนะฮะ เอ่อ ถามพลเอกรังสีท่าทีของจีนดูเหมือนแหมจะยังไงหรือเปล่า เพราะว่าสถานทูตจีนของเราเนี่ยวันนี้ก็ดูยังเงียบๆอยู่นะฮะ
คือแบบนี้วันนี้เนี่ยมันเป็นโลกของสงครามข่าวสาร
ครับ
ซึ่งเอาความการปะทะของเราเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ย มาเล่นกันระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยต้องมีความต้องมีจุดยืนน่ะ
อืม
แล้วก็มีความหนักแน่นนะครับ
ครับ
การที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรักษาอธิปไตยนะครับ แล้วโดยเฉพาะสุดท้ายก็จะพูดว่าด้านการพัฒนา
ครับ
เขาสรุปท้ายว่าด้านการพัฒนา
อืม
เพราะว่าจีนวันนี้เข้าไปพัฒนากัมพูชาหลายอัน
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นสนามบินเป็นคลองนะเป็นท่าเรือแต่ทั้งหมดเนี่ยวัตถุประสงค์จีนเนี่ยคือต้องการเอากัมพูชาเนี่ย ดักสหรัฐไว้ที่ช่องแคบมาลากาที่ผมบอกว่าวันนี้มหาอำนาจสองขั้ว
ครับ อืม
มันมีความขัดแย้งแล้ว จะ, จะคุยกันด้วยความลำบาก
ครับ
เพราะนั้นต่างคนต่างก็จะชิงมาเป็นพันธมิตรในประเทศอาเซียนเหตุผลคืออะไรถ้าสหรัฐ จะต้องปะทะกับจีนจริงๆเนี่ยต้องพึ่งพาประเทศอาเซียนเพราะสหรัฐมาไกล
ครับ อืม
แต่จีนเองก็ไม่อยากจะให้อาเซียนเนี่ยเข้าไปเป็นพันธมิตรสหรัฐเพราะว่าเนื่องจากถ้าแบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับเปิดประตูให้อเมริกาใช้เป็นฐานทัพแล้วมาโจมตีเขา
ครับ อื
นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์แล้ว
ม ครับ
ซึ่งตอนนี้มันติดลมอยู่ที่ รัสเซียกับนาโต้
อืม
อิหร่านกับอิสราเอล
ครับ
นะครับวันนี้มันก็จะคืบคลานมาที่ทะเลจีนใต้แต่ว่าก่อนจะเข้าทะเลจีนใต้เนี่ยมันต้องผ่านอ่าวไทย
อืม ครับ
นะครับผ่านช่องแคบมาลากา
อืม
นะครับ
คือผมเข้าไปดูใน เอ่อ เพจ Facebook ของสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะฮะ เอ่อ ล่าสุดจริงๆวันนี้มีโพสต์นะฮะ โพสต์สักประมาณ โพสต์ยาวด้วยนะฮะ ประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้ว แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องไทยกัมพูชา
อืม
นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เรื่องของหลักการจีนเดียว อันนี้เป็นเรื่องของเขาที่เขาโพสต์นะฮะแต่ว่า
ครับ
เอ่อ โพสต์ของวันก่อนนะครับ เป็นภาพที่ทางท่านทูตจีนมาพบกับคุณศรีศักดิ์
อ่าจับมือกัน
จับมือกัน แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องไทยกัมพูชาว่าจีนเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว ในประเด็นนี้ยึดมั่นในจุดยืนที่เป็นธรรมและเป็นกลางในการส่งเสริมสันติภาพและการเจรจา แล้วก็ปฏิเสธเรื่องการไม่ได้จัดหายุทโธปกรณ์ให้กับกัมพูชา แต่แต่พอคนไทยไปเห็นโพสต์ของท่านทูตจีนที่กัมพูชาเนี่ย
ไม่ก็ก็คือแบบนี้ครับ
เออ
วันนี้เนี่ยทั้งอเมริกาทั้งจีนเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครยอมเสีย กัมพูชากับไทยไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ๋อ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ถูกเพราะว่ามันเป็นภูมิศาสตร์ที่มันจำเป็นไงฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดจีนสูญเสียไปสหรัฐใช้เป็นฐานเขาก็เหนื่อย
อืม อืม
แต่ถ้าสหรัฐไม่ได้ประเทศอาเซียนเป็นฐานเนี่ยเขาก็เหนื่อย
ครับ อืม อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยผมบอกว่าระหว่างช้างกับช้างเนี่ยเราต้อง
บาลานซ์
balance ให้ได้
ตอนนี้จีนเนี่ย
อืมอ่ะเรื่องจีนฮะเดี๋ยวโดน
จีนเขาเขาเริ่มต้น ตอนแรกก็ดูว่าจะเข้าข้างกัมพูชาอยู่ จริงๆเขาอยากได้ฐานทัพเรือเรียม
ครับ เรียม
เพราะถ้าได้ฐานทัพเรือนั้นนะเขาจะปิดเรื่องทะเลจีนใต้ได้เขาจะล็อกหมดทั้งทั้งภูมิภาคใช่ไหมอันเรื่องธรรมดา
ครับ
ตอนที่ก่อนจะปะทะเราผมก็นั่งดูโอ้ใส่จะแย่ เพราะว่า ยู เอ็น เอส ซี เป็นของเขาทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมครับบังเอิญว่าท่านฮุนเซนเขาก็ยิงประชาชนเราใช่ไหมพอยิงปั๊บจีนถอย
อืม
เพราะว่ามันมันผิดความรู้สึกของเขา
ครับ
ไอ้ตรงนี้พอถอยปั๊บเกิดอะไรขึ้น ฮุนมาเน็ตไปเอาไอ้สหรัฐมาซ้อมรบเลยว่ะ
อา ๆ ใช่ครับ
อ่า
อา ตอนนั้น
ดังนั้นเนี่ยจีนเลยต้องกลับมาโอ้
อ๋อ
อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก อย่าไปคิดอะไรมาก แล้วเขาไม่ได้บอกว่ามันมีการลุกลามจากไทยนะเขาบอกแต่ว่าเขาเนี่ย
ครับๆ ครับ
มาให้ให้มาดูแค่ว่าชื่น สนับสนุนในการที่จะรักษาอธิปไตยตัวเอง
อืม
คือไม่ได้รบกับไทย นี่เป็นพูดภาษาการทูต
อา ๆ คือสนับสนุนในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของชาติ
ใช่พูดกลางๆ
อืม อ๋อ
พูดกลางๆบอกว่าแต่เราโมโห
คือคนไทยไปเทียบไงครับว่าของเราเนี่ยไม่เห็นโพสต์อะไรเลย แต่ของเขาเนี่ยโพสต์แบบนี้ไงครับ
เขาอยากเขาจะรักษาเรียมให้ได้
อ๋อ
เขา พูดเทียบระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
จีนต้องการกัมพูชามากกว่าไทย
อื
คุณอย่าไปอย่าไปหลงตัวเองถ้าหลงตัวเองมากไปคุณจะคุณจะแย่เขาเอาตรงนั้นแน่ๆเพราะว่าเขาจะปิดต้องปิดทะเลจีนใต้
ม <chuckles> ครับ
ไม่งั้นมันจะรั่ว
เนี่ยที่เสโนนพูดอะเป๊ะเลย
ๆอืม อืมๆๆ
เพราะนั้นเราต้องทันเกมนะ เพราะมันเป็น
อ๋อ
มาความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์โลกไง
ครับ
เรามีหน้าที่ใช้ประโยชน์ ทำเหมือนเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะโอ้ยตีกันเหรอมาเลยเอามาฝากเงินโอ้ยตีกันอีกแล้วเอาเงินมาฝาก
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เออ
เราเป็นฐานแบบนี้คิดแบบนี้เอาคนมาลงทุนมันดูแลทั้งสองฝ่ายแต่ว่าคนละแบบนะถ้าเป็นเรื่องการทหารเนี่ยคุณอยู่กับอเมริกาได้
ๆ ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องการธุรกิจเนี่ยต้องอยู่กับจีนแต่โทษทีเอาจีนขาวๆหน่อยนะเราก็พยายามให้ไทยเนี่ย
ครับ ไม่เอาเทา ๆ นะ
เราทำให้ไหวปวดหัวปวดหัวชอบตามมาเรื่อย
<laughs> ครับ
มันจะทำให้เราใน balance ทั้งคู่เพราะว่าจีนไปทางเศรษฐกิจก็จริงแต่จริงๆคือทางยุทธศาสตร์ทางการทหาร
ครับ อืม
ก็ถ้าเรือเรียนบอกถ้าเรือพาณิชย์พูดตั้งนานเป็นสิบปี
อืม
นั่งดูมันจะพาณิชย์ได้ยังไงขุดทำสลึกขนาดนั้น
อืม
มันท่าเรือ การทหารแท้ๆ
ครับ
อะไรเงี้ย
อืม ๆ
ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงเพราะก็เท่ากับเราอยู่กับการต่อสู้ระหว่างสองมหาอำนาจทำพร้อมกันได้โดยเราไม่ต้องออกหน้าไง
ครับ
แต่ถ้าออกหน้า อาวุธไปทางจีนปั๊บเราซวยหรือ เราไม่ได้เอาเงินของสหรัฐนะเราบอกเลิกเลิกคบสหรัฐเรื่องเศรษฐกิจเราก็พัง
ครับ อืม งั้น งั้นผมถามทั้งสองท่านต่อเนื่องเลย เพราะว่า เอ่อ การวางตัวหรือท่าทีของไทยกับทั้งสหรัฐกับจีน เอาปัจจุบันนี้นะฮะ ในมุมของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ย เอ่อ เราก็มีประเด็นนะฮะ กับสหรัฐก็มีเรื่องอุยกูร์
อืม
กับจีนก็มี เอ่อ
อืม
เสโหน่งมองยุคนี้ เอา เอายุคนี้เลย อาจจะยังไม่ค่อยชัดเพิ่งมา อ่ะ เป็นยังไงฮะ
คือเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเราละเอียงทางจีนมากนิด
อืม
แค่นั้นเองคือผมอยากให้อยู่ตรงกลางๆอ่ะ
ครับ
คือถ้าคุณเอียงมากไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ทิ้งแล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์คือสหรัฐนี่มีเงิน
ครับ
ถึงทรัมป์จะพยายามจะไม่ให้เอาเอาเงินมาให้เขาจะขึ้นภาษีให้เราขายไม่ได้นะ
ครับ
ยังไงก็ต้องเราก็ต้องเงินเขา
อืม
สหรัฐกับทางสหภาพยุโรปแล้วเราก็เอาเงินนี้ไปใช้หนี้จีน
อืม
นี่คือเรื่องปกติ เวลาเราดูเรื่องอะไรความมั่นคงอ่ะก็ชั่งน้ำหนักว่าเราได้ประโยชน์จากใครใช่ไหม
ครับ
เราได้ประโยชน์จากทางฝั่งนี้มากกว่า แล้วก็มาทางนี้นิดหน่อย
อืม
การทางนี้นิดหน่อยก็คืออย่าเขามายุ่งกับเรา แต่เราซื้ออาวุธเขาก็จบ
ครับ อืม
ไม่มีอะไรยากเลย ง่ายจะตาย
ครับ
เราเราก็ซื้ออาวุธเขาอยู่แล้วเป็นประจำแต่ทางจีนเนี่ยเราก็พยายามไปเล่นการค้าขาย อย่าพยายามไปซื้ออาวุธมากพอซื้ออาวุธมากเขาจะเห็นว่าสหรัฐก็จะนึกว่าเราเปลี่ยนข้าง
อ๋อ
พอนึกว่าเราเปลี่ยนข้างปังเขาก็จะเริ่มบอยคอต
ครับๆ
มันเกิดจากอุยกูร์นั่นแหละ
อืม
เราส่งอุยกูร์ไปตามที่จีนขอใช่ไหม
ครับ
พอส่งไปตามจีนขอปั๊บสหรัฐเขาเล่นเราเลยถึงเราถึงไม่มีเพื่อนไงเลยถึงวุ่นวายอยู่พักใหญ่ดังนั้นเรื่องแบบนี้มันต้องพอดีพอดีคืออย่าไปเอียงถ้าถ้าจีนเขาจะอยากได้อุยกูร์เราบอกโอเคเราไม่เกี่ยวอุยกูร์เราก็จริงๆอุยกูร์เขามีญาติอยู่ที่ตุรกีเราก็ส่งออกนอกประเทศไปก็จบไง
อืม อืม ครับ อืม
แล้วจีนไปตามเอาตรงนั้นระหว่างทางไปไป intercept เอา
อืม ๆ ๆ
อ่าคือคือต้องเนียนหน่อย
อ้าว ถามพลเอกรังสีบ้างครับ การวางตัวที่เมื่อกี้พลเอกรังสีบอกเราต้อง balance เนี่ย ณ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับประเทศไทย
คือเอาระดับแรกนะฮะเร่งด่วนตอนนี้คือเราจะต้องไม่ยอมเจรจาในเรื่องการเอาประเทศไทยเป็นฐานทัพ
ครับ
อย่างที่ทรัมป์เคยแพร่มๆมาว่าอยากจะได้กระบี่เนี่ย
อืม ๆ
นะเราต้องไม่เราต้องไม่ยอม
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายอมเนี่ยถ้ากับเราเรียกจรวดเพราะเขามีจรวดทั้งสองฝ่าย
ครับ
แล้วประเทศอย่างเราเล็กๆอ่ะแล้วเราไม่มีขีดความสามารถตรงนั้น
อืม
นะครับ
ครับ อืม
เอาเอาเอาอันนี้ให้ได้เพราะว่าถ้ามาตั้งฐานทัพนี่รับรองว่าพังเลยนะ
ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่
ใช่ฮะเราต้องไม่ยอมเด็ดขาด
ครับ ครับ นะฮะ เอ่อ ขออีกประเด็นก็แล้วกันนะฮะ เรื่องไทยกัมพูชา พอดีว่าวันนี้ในสภา เอ่อ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะฮะ ผู้นำฝ่ายค้านได้ตั้งกระทู้ถาม คุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงเลย วันนี้มาตอบเองด้วยนะฮะ เอ่อ เห็นด้วยหรือไม่กับการยกเลิก MOU สี่สามสี่สี่ กับการที่จะให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนลงคะแนนว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไอการทำประชามติเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณณัฐพงษ์ถาม และรัฐมนตรีตอบว่าอย่างไรเชิญฮะ
ยืนยันออกมาดังๆได้ไหมครับ ตอบในฐานะนักการทูตว่าท่านเห็นด้วยจริงๆหรือที่จะต้องมีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับ
ผมขอยืนยันอย่างว่าผมถือว่าเรื่องการต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติ บางครั้งหลายครั้งเนี่ยเราต้องไม่นำมาเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับ แล้วเรื่องนี้มันต้องมีการอภิปรายอย่างจริงจังนะครับ ผมเองเนี่ยถ้าจะตอบท่านอะไรก็ตามเนี่ยผมต้องตอบด้วยความมั่นใจ ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยผมจะนำไปเสนอแน่นอนในกระบวนการพิจารณาของรัฐบาลนะครับยืนยันได้นะครับ แล้วก็ขอยืนยันว่าสำหรับผมเองเนี่ยนะครับก็เรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ ขณะเดียวกันเรื่องของกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยที่รัฐบาลต้องมีคำว่า accountability ต่อสภาเนี่ยผมก็ถือว่าสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยผมพร้อมที่มาชี้แจง แล้วก็พอเรามีแผนที่ชัดเจนแล้วผมก็พร้อมที่จะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะก็ถ้าฟังดูแล้ว เอ่อจริงๆคุณณัฐพงศ์ถามว่าท่านเห็นด้วยกับการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ หรือไม่เนี่ยเอ่อคุณเสรีศักดิ์ไม่ได้ตอบอย่างชัดเจน
ตอบท่านตอบท่านตอบชัดเจนว่าไม่ตอบ
อ๋อ ตอบชัดเจนว่าไม่ตอบและเดี๋ยวจะมาตอบอีกครั้งหนึ่งถ้าฟังดูช่วงท้าย
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ตอนนี้ถ้าจะเติมเสริมคุณคุณเท้งเนี่ยก็เรื่องไอ้ประชามติมันยาก
ครับ อืม
เพราะเพราะประชามติมันต้องมีคำว่าเอาไม่เอาใช่ไหม
ครับ
ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกใช่ไหมอ่า
ฮะฮะฮะ
ทีนี้คำว่ายกเลิกมันแปลว่าอะไรอะ ยกเลิกมีสองอย่างนะแล้วคุณจะเขียนยังไงยกเลิกมีอย่างหนึ่งคือเป็นศูนย์
ฮะ ครับ
คือไม่มีเลย
อ่าหายไปเลย
หายไปเลย
อ่า
กับยกเลิกที่อาจเปลี่ยนไปอย่างอื่นก็คือมีอีก เอ็ม โอ ยู ใหม่มาแทน
อ๋อ
นะ ยกเลิกเป็นศูนย์เลยเนี่ยตาม เรียกว่าประเพณีระหว่างประเทศก็แล้วกัน
ครับ
เมื่อคุณมี เอ็ม โอ ยู กัน เอ็ม โอ ยู นี้ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู ของธุรกิจนะ
ฮะ
ธุรกิจก็ถือว่าเข้าใจเฉยๆยังไม่ใช่ เอ็ม โอ เอ แต่ถ้าเป็นเรื่องระหว่างประเทศก็ถือว่าเป็นสนธิสัญญาอย่างหนึ่ง
อ่า
นั่นคือประเด็น
อ๋อ ครับครับ
แล้วเมื่อมีความเห็นพ้องต้องกันสองประเทศแล้วในการเริ่มต้นตอนเลิกต้องมีความเห็นพ้องต้องกัน
อ๋อแปลว่ากัมพูชาต้องด้วย
ต้องด้วยงั้นการเลิกเลิกฝ่ายเดียวทำไม่ได้ยกเว้น
อืม อ่า
เมื่อเกิดสงคราม
เอ๊ะ
ตรงนั้นเราไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกัน
อื
เมื่อความสัมพันธ์ทางการทูตกันมันหายไปเป็นศูนย์
ม ครับ
มันก็ไม่มีแล้วไงเราค่อยมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกันใหม่
อ่า แต่ว่าณวันนี้นี่มันยังไม่ถึงขั้นสงคราม ถูกไหมฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ถึงแล้วตอนประชามติอาจยิ่งไม่ถึงอาจจะจบไปแล้วด้วย อาจจะคุยเรียบร้อยไปแล้วแล้วตรงนั้นมันเกิดื
อ ม
ถ้าเกิดทำประชามติบอกว่าให้เลิกล่ะรัฐบาลจะทำอะไร จะทำยังไงเอามาทางคำเดียว
อืมเพราะให้เลิกก็อย่างที่เสนงว่ามันมีหลายหลายหลายเลิกอีกอะ
มัน โดยโดยหลักการเนี่ยเลิกเลิกที่เป็นเป็นศูนย์มันทำเอาเอาเลิกที่แบบว่าอย่างอื่นก่อนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทางนู้นก็ต้องยินยอมพร้อมใจก่อนนั่นคือประเด็น เมื่อไม่ยินยอมพร้อมใจก็ต้องต้องไปลบกันหรือว่า
อืม ครับ
ยกไอ้ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วเริ่มต้นกันใหม่ทำยังไงอ่ะ
อ่ะเท่าเท่ากับว่าณวันนี้เสนงไม่คิดว่าจะมีการทำประชามติเรื่องนี้
คือการประชาการประชามติไม่สมควรไม่เหมาะ
ครับครับ
แล้วที่ที่เราจะทำเนี่ยก็คือเสนอไปในไอ้ไอ้แผนปฏิบัติการสันติภาพเนี่ยให้มีการปรับปรุง เอ็ม โอ ยู
อ่ะไม่ยกเลิกแต่ปรับปรุง
ไอ้คำว่าปรับปรุงคืออะไรอาจจะรักษาไว้อย่างเดิมคือมันคุยกันใหม่ไง
ครับ
ถ้าอยากจะรักษาไว้รักษา
อืม
อะไรที่ผิดพลาดก็ว่าไอ้สี่สามนี่เราคุยตั้งแต่ต้นเนี่ยข้อห้าข้อแปดเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ผมบอกคุณออฟผมอยากยืมตังค์คุณออฟเนี่ยผมชอบมากแล้วตังค์ไม่ผมเนี่ยนะแล้วไม่ต้องทวงถาม
อืม ครับ
เราก็จะทวงยังไงผมก็ไม่จ่ายอ่ะแล้วจะทำอะไร
อืมอืมอืม
มันคือประเด็นของ เอ็ม ยู สี่สาม
ครับอืมอ่ะคืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวฮะพอดีมีคุณผู้ชมพิมพ์มาบอกว่าแต่เสโนงครับฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็เป็นโมฆะหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าครับ
เขาไปบังคับในข้อแปด
อืม
ถึงไม่ปฏิบัติตามให้ไปเจรจาไงมันบีบไว้มันผูกไว้
อ๋อ
มันผูกไว้
ว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ต้องไปเจรจาไม่ได้แปลว่ายกเลิก
มันไม่มีข้อไม่มีผลบังคับไงเขาไม่มีเขียนไว้อีกข้อสองข้อที่ว่าบังคับเหมือนเหมือนกู้เงินน่ะ
อ่านี่นี่ข้อแปด นี่ฮะให้ระงับข้อพิพาทใดๆที่เกิดจากการตีความหรือการบังคับใช้บันทึกความเข้าใจฉบับนี้โดยสันติวิธีด้วยการปรึกษาหารือและการเจรจา
ก็เจรจาไปสิเจรจามากี่ปีแล้วยี่สิบปีแล้วนะ
ก็วนๆไป
เขาเขาได้ประโยชน์ไงคือจริงๆถ้าเป็นประเทศอารยะอย่างในยุโรปตะวันตกนะ
ครับ
หรือประเทศที่เจริญหน่อยนะหรืออย่างญี่ปุ่นอะไรญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
คุยแค่นี้เขาจบ
อืม
ไม่มีปัญหา
ฮะ
แต่ประเทศเนี่ยเขาแปลกๆไงพอแปลกๆมันก็คุยยากพอคุยยากคุณก็เสียเปรียบเขาตลอด
อ๋อ
มันเป็นเป็นโมยูที่เราตอนนั้นเราไม่คาดคิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
อ่าอ่าๆครับครับครับพลเอกศรีมองนะฮะเรื่องนี้
แค่นั้นเอง
ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่
คือแบบนี้ การเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สี่สามสี่สี่เนี่ยหนึ่งมันไม่ได้ผ่านสภา
ครับ อืม
สองเนี่ยไม่เคยทำประชามติ
ครับ
เพราะนั้นมันไม่ควรที่จะมาทำประชามติ
อ๋อเอาประเด็นนี้ก่อนว่าไม่ควรจะให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ
ครับ ถูกเพราะประชาชนคือ ผมเองผมยังเข้าใจไม่หมดเลย
อืม
นะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาล
ครับ
โดยกระทรวงต่างประเทศ แต่คราวนี้เนี่ยไอในการกำหนด เอ็ม โอ ยู ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ที่มัน มีอะไรโยนเข้า เจ บี ซี อาร์ บี ซี
ครับ
จี บี ซี เนี่ยมันมันไม่ได้ผลเนี่ยมันกลับกลายเป็นตัวช่วยของฮุนเซนเขาอะ
อืม
คือเขาละเมิดเราทุกอย่างแล้วเขาก็โยนเข้าที่ประชุมแล้วเขาก็ละเมิดต่อ
<laughs> วนๆไปเรื่อย
นะเพราะนั้นเนี่ย ผมว่านะ
ๆครับ
เราควรที่จะแก้ไข
อืม
เพราะว่ามัน เราล่างกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วมันไม่มีประโยชน์เนี่ย
ครับ อืม
แล้วการแก้ไขก็คือการยกเลิกอะแหละ
ครับ
ยกเลิกของเดิมแก้ไขของใหม่
อ๋อโอเคยก
ไอ้ที่บอกว่าปรับปรุงอ่ะนั่นแหละคือแก้ไขแล้วแหละ
อ่า
ให้มีการปรับปรุงแต่พูดแก้ไขเนี่ยมันจะมีความรู้สึกนิดนึงถ้าบอกปรับปรุงเนี่ยอาจจะดีเหมือนเดิมก็ได้แก้นิดแก้หน่อยอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าก็ใช้อยู่ที่ว่าใช้คำว่าอะไร
อ่าแล้วแต่จะใช้
ครับ
ปรับปรุง
ครับ
อันนี้บอกก็ยกเลิกของเดิมนั่นแหละแล้วก็
ครับ
มีอันใหม่ขึ้นมา
ครับจะเป็น เอ็ม
อ๋อ
โอ ยู หกเก้าเจ็ดศูนย์ ก็ว่าไปในกติกาที่ใช้หลักฐานอ้างอิงอะไรที่มันเป็นมาตรฐานสากล
ครับ
แต่มันไม่ใช่สี่สามสี่สี่แล้วมันจะเปลี่ยนละ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช้ใช้ใช้ปีใหม่
อืมอืมอืม
ในการปักปันเขตแดน
แต่เรดาร์เขารับแล้วนะจาก
ครับ
เจ บี ซี เขารับแล้วนะเรดาร์
ครับ
อืม
เพราะแปลว่าไอ้สองแสนก็ไม่ต้องคิดแต่เขาก็ยังยืนอยู่เพราะว่าคุณเซนก็เกาะสองแสนไว้ไง
ใช่ฮะ
แต่ว่าไอ้เจ้าหน้าที่มันเอาเอาหนึ่งเมตรอะไอ้เรดาร์
อา
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้คุณเซนเอาสองร้อยเมตร
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้เรดาร์ ปักปันเขตแดนไอ้ ยู สี่สิบสาม ก็จบไปแล้ว
อืม เอ๊ะที่แต่แต่ที่ผ่านมานี่มันมันติดขัดตรงไหนฮะ
ไม่ผมเชื่อว่าแบบนี้ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ช่วงหลังคือเอาไอ้ข้อกำหนดของ เอ็ม โอ ยู ว่ามีอะไรให้โยนโต๊ะเจรจาเนี่ย
ครับ
เป็นตัวที่มาแสวงผลประโยชน์กัน
อ๋อ
สมมติคุณคุณรู้ว่าคุณจะสร้างบ่อน
ครับ
คุณก็สร้างเลย
อืม
พอเราประท้วงก็เอาไปเจรจาเจรจาก็คุยกันแล้วเสร็จแล้วก็สร้างต่อ
ครับ
มันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆคุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าสิ่งที่หมดผิดทั้งหมดตอนนี้ต้องรื้อทิ้งหมด
อ๋อ ครับ
รวมทั้งบ่อนด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณไม่รื้อเนี่ยมันจะตามมาอีกเป็นชุด
อ่าที่ เอ๊ะแต่ของเราบอกว่าจะ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ก็นั่นแหละครับถ้าคุณใช้เมื่อไหร่นะบ่อนที่ห้าที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดมันจะตามไอ้บ่อนสายตะกูกับบ่อนไอ้ไอ้ท่าเส้น
อืม
ถ้า
อืม
ถ้าอย่างท่าเส้นนะถ้าตอนแรกก็วันนี้ประชุมกับกรรมการคนแล้วถ้าเหลือก็บอกไม่มี
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมแน่ๆ
อ๋ออ๋อ
คือถ้าใช้ร่วมปางคุณเสร็จเลยนะ
ครับ
คุณถ้าเขารับรองเขาเลยคุณเสียเลยนะคุณอย่าได้อย่าได้ไปคิดเรื่องแบบนี้อย่า
อืมก็นั่นอ่ะพี่ผมบอกอะครับ
ไม่
ทำ
ไม่แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยด้วยความเคารพกับทางกองทัพเรือก็ต้องพูดให้ชัดไหมฮะเพราะว่าผมจำได้ว่าสักประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไออาคารคาสิโนไอหลังสีขาวที่มันล้ำมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย
ครับ ครับ
บอกว่ากัมพูชาต้องเป็นคนทุบเองถูกไหมฮะหรือไม่งั้นต้องใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ไอ้ไอ้ตัวนี้เขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่แล้ว
อ๋อ
โอ้คุณขืนทำสิโอ้โหเรียกว่า
ครับ
ภาษาเรียกว่าความอะไรเนี่ยความเสียหายจะแรงมากอย่าไปหาทำ
อ๋อคือจะมาใช้เป็นอาคารตรวจการร่วมกันนี่ไม่ได้
ไม่ไม่เอาไม่เอา
คือผมสังเกตนี่ว่ามันมีมันใช้ไอ้ตัว MOU สี่สิบสาม เนี่ยแล้วก็แสวงประโยชน์ร่วมกันอะไรรู้ป่ะ
ครับ
อยู่ดีถนนมันพุ่งเข้าไปที่ไอ้บ่อนท่าเส้นได้ไง
ถ้าเส้น
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ไงคุณเข้าใจไหม
ครับ
มันตั้งใจพุ่งเข้าไปเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้เลี้ยวทางไหนเลยนะ
อันนั้นอันนั้นก็ว่ากันไป
ครับครับ
ไอ้ของเราเข้าไปนะของเขาวิ่งมาเขาเขาเลนมากกว่าเรานะ
เออ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นขบวนการของของอะไรไอ้บ่อนอะไรต่าง
ถูกต้องฮะ
ครับ
ๆนั่นแหละ
อืมอืมอืมอ่ะ
นะ
สุดท้ายจริงๆฮะคือผมผมเชื่อว่าณขณะนี้เนี่ยประชาชนคนไทยโดยเฉพาะชาวบ้านแถบชายแดนเนี่ยคือเบื่อ แล้วก็อยากให้มันจบจริงๆสักที
ทำอย่างที่ผมว่าไงจบไงมีเส้นตายไงบอกว่ามันมันให้ชัด
อ่า อ่ะต้องมีเส้นตาย
เส้นตายมีเวลาชัดเจนมันก็ประชุมไปเป็นปีอะ
ไม่งั้นมันก็ อื
แล้วประชาชนเดือดร้อนผมอยากให้จบเร็วๆนี้เลยแล้วทหารเวลาย้ายถอนกำลังออกหรือปรับกำลังออกเนี่ยนะมันใช้เวลาสิบกว่าวันเอง
ม ครับ อ๋อ
เราจะรบก็ดีก็ไม่เกินสิบวันอ่ะ
เอาให้จบ
จบเลิก
ฮะฮะ
ทำมาหากิน
โอเคประเด็นสี่ฮะทำยังไงดีให้ให้มันจบเร็วๆสักทีเนี่ย
ก็ แบบนี้ฮะเราดูดีกว่าเพราะว่ามันเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
อืม ครับ
เราดูอันนี้ก่อนว่ามัน
อ๋อ
ผลออกมาเป็นยังไง
เอาไอ้บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วนี่ก่อน
ใช่ครับ
อืมอืม
ถ้า ถ้ามันทำได้ตามที่เขาวางแผนไว้มันก็จะเป็นโมเดลซึ่งจะไปจัดการกับพื้นที่อื่นต่อไป